มาครับอันต้อมเครื่องเครื่องเดิม มาครับ มาเรียบร้อยการขึ้นดี ดีนะดี
หันนะ ทำเลยปะ
เป็น จี เค ครับ จี เค
จี เค นะครับวันนี้
ไปนะครับ ผ่านคือกั้นปากแพรก เข้าสถานีกลางนะครับ ก็ตามด้วย เก้าหนึ่งศูนย์ ขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงตรงครับ คือการปากแพรกครับก็ปิดกั้นเรียบร้อย จะเป็นรถดีเซลรางนะครับ ต้นทาง น้ำตกไทรโยคน้อย กรุงเทพหัวลำโพง มาจากทางนู่นนะครับ รถไทย เรามาดูกันนะครับ กำลังเร่งมา โอ้ อะไร มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดีเซลรางนะครับ เลยเสียงเร่งแล้วตอนนี้ ผ่านอู่ทอง ตอนนี้ เราจะผ่านแล้วครับ มาครับ รอครับ